อยากให้พูดเรื่องอะไรต่อครับ นะพูดไปหลายเรื่องแล้ว คดีน้องชมพู่ครับอาจารย์ถึงไหนแล้วคดีน้องชมพู่ด้วยความเคารพคดีมันอยู่ในชั้นศาล หลังจากศาล หลังจากอัยการฟ้อง ลุงพลป้าแตนไปแล้วเนี่ยเราไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ว่าคดีจะแพ้หรือชนะ อันเนี้ยชี้นำศาลเนี่ยไม่ควรทำโดยมารยาทไม่ควรทำแต่เราให้ความรู้กับประชาชนได้ นะครับ ถามว่าคดีลุงพลป้าแตนหรือคดีนายชัยพลถึงไหนแล้วก็คือนัดต่อไปเขาจะตรวจพยานหลักฐาน นะครับ นัดพร้อมตรวจพยานหลักฐานสอบคำให้การหมายความว่า อัยการจะมาศาล นะนายชัยพลกับนางแตนจะมาศาล พร้อมทนายความแล้วก็ อัยการเขาก็จะส่งพยานหลักฐานไปยังศาลเพื่อให้จำเลยตรวจ นะครับก็วันเดียวก็ตรวจเสร็จแล้วก็ไม่ต้องหลายวันนะก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย เนี่ยวันเดียวก็ตรวจเสร็จไม่คดีนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ เป็นคดีง่ายๆว่าคุณฆ่าเด็กตายหรือเปล่าไม่มีอะไรซับซ้อนนอกนั้นก็เป็นพวกรายงานชันสูตรอะไรต่างๆนั่นก็เป็นเอกสารที่อยู่เป็นหลักวิชาการก็ต้องเอาไปอ่านเอง นะครับ ก็นัดตรวจพยานหลักฐานว่า อัยการมีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่จะมาพิสูจน์ความผิดของนายชัยพลกับนางแตน ส่วนนายชัยพลกับนางแตนก็ เอาหลักฐานไปส่งศาลว่ามีหลักฐานอะไรจะไปหักล้างของ อัยการได้วันนั้นจะรู้เลยนะครับว่าใครจะแพ้ชนะ รู้คร่าวๆแล้วว่าใครจะแพ้ชนะถ้าเกิดพยานหลักฐานของอัยการมัดแน่นส่วนลุงพลป้าแตนไม่มีพยานหลักฐานเลยเนี่ย นะอันนี้ก็อาการน่าเป็นห่วง เพราะว่าถ้าพยานหลักฐานของอัยการในวันที่เขายื่นบัญชีพยานแล้วก็เอามาให้ตรวจเนี่ยถ้ามันแน่นหนาเนี่ย นายชัยพลก็มีความเสี่ยง เรื่องคุกตารางต่างๆเนี่ยเดี๋ยวดูนะวันยื่นบัญชีพยานเนี่ยเราจะรู้เลย นะ ดูวันตรวจพยานหลักฐานดูบัญชีพยานเราจะรู้เลยว่า อัยการเนี่ยเขามีพยานหลักฐานอะไรที่จะมัดตัวนายชัยพล กับเมียนายชัยพล ส่วนนายชัยพลก็ดูบัญชีพยานเลยถ้าเกิดมีอยู่แค่ จำเลยที่หนึ่งนายชัยพลจำเลยที่สองนางแตนจำเลยที่สามยูทูบเบอร์ถ้ามีอยู่แค่นี้ก็เหนื่อยนะครับการสู้คดีก็เหนื่อยความเห็นส่วนตัว นะครับนะก็ดูวันนั้นนะวันตรวจพยานหลักฐานจะรู้เลยว่า มีของหรือเปล่า ถ้าอัยการของก็เยอะ นะแต่นายชัยพลไม่มีของเลยก็วันนั้นก็นายชัยพลก็ต้องตัดสินใจว่าจะสู้หรือจะถอยก็ว่ากันไป อันนี้คือให้ความรู้นะแต่ว่าใครจะแพ้ชนะเนี่ยเราตอบไม่ได้คดีมันอยู่ในศาลแล้วโดยมารยาทก็ห้ามวิจารณ์แต่กำลังอธิบายว่าขั้นตอนเป็นแบบนี้ ขั้นตอนก็ดูวันตรวจพยานหลักฐานว่าอัยการมีของอะไรบ้าง นายชัยพลมีของไหม ถ้าไม่มีเลยนี่ก็โอ้โหเหนื่อยแต่ถ้ามีก็สู้กันไป แต่ถ้าของของอัยการเนี่ยมันมัดแน่น พยานหลักฐานมัดแน่นนะนายชัยพลอยากสู้ก็สู้ไปหรือนายชัยพลอาจจะแบ่งรับแบ่งสู้ก็ได้ หรืออาจจะแบบ รับสารภาพบางส่วนก็ได้ นะเช่นรับสารภาพว่า พรากเด็กสมมุตินะรับสารภาพว่าทอดทิ้งเด็กแต่ต่อสู้ว่าไม่ได้ฆ่าอย่างเงี้ยก็ได้หรือจะปฏิเสธหมดก็แล้วแต่ก็เป็นดูกันต่อไปนะครับว่าที่นายชัยพลเขาเคยพูดไว้นะเขามีหลักฐานเนี่ยก็ดูวันนั้นนะวันตรวจพยานหลักฐานมีพยานหลักฐานไปส่งไหมถ้าไม่มีก็แสดงว่าไง นะครับ ถ้าไม่มีก็เหนื่อยคดีนี้ก็คุณอัจฉริยะเขาก็เป็นจัดทีมงานทนายไปช่วยเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการ ก็ดูกันต่อไปใครแพ้ชนะตอนนี้เราไม่สามารถจะไปตอบได้แล้วเราก็จะไม่วิจารณ์แต่ก็บอกก็ไปดูพยานหลักฐานในวันนั้นว่ามีอะไรก็สู้กันไป นะ ถามมาก็ต่อไปนะครับเรื่องคดีนายชัยพล มีคนถามว่านายชัยพลทำไม เป็นคน อะไร นายชัยพลไม่ใช่คนร่ำคนรวยแต่ทำไมมีทนายความดังๆไปทำคดีจำนวนมากก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ทำไมทนายความดังๆที่ไปช่วยคดีนายชัยพลพูดคล้ายๆกันว่า ทำฟรี ทำโดยไม่คิดเงิน ไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขาแต่ส่วนตัวผมไม่เชื่อหรอกว่าทนายพวกนั้นเนี่ยจะทำคดีโดยที่ว่าจ่ายค่ารถเองค่าเครื่องบินเองที่พักเองไม่คิดเงินคิดทองผมไม่เชื่อหรอก นะส่วนตัวผมไม่เชื่อผมเชื่อว่าน่าจะมีการจ่ายเงินกัน มากพอสมควรแต่ว่าจะจ่ายกันแบบไหนนะผมไม่เชื่อหรอกใครจะไปทำฟรีอะไรขนาดนั้นและผมดูแล้วนายชัยพลก็ไม่ใช่คนยากจน เป็น นะออกรถใหม่ป้ายแดงมีรายได้เป็นอะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายผมไม่ค่อยเชื่อนะครับส่วนตัวนะ ผมไม่ค่อยเชื่อ ว่านายชัยพลเนี่ยเป็นคนยากจนไม่เชื่อหรอกเพราะนะมีรถป้ายแดงมีรายได้มียูทูบเบอร์มีอะไร และผมไม่เชื่อว่าทนายความพวกนั้นไปรับว่าความฟรีแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทนายความพวกนั้นทำไมเวลาให้สัมภาษณ์ต้องบอกว่ารับว่าความฟรีไม่คิดเงินผมไม่เข้าใจมันไม่รู้เขาพูดไปเพื่ออะไรเราไม่เข้าใจนะแต่ผมไม่เชื่อหรอกค่าใช้จ่ายมันเยอะ เดินทางจากกรุงเทพไปมุกดาหารค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เที่ยวละหมื่นยังไม่อยู่เลยมั้ง ใครจ่ายอ่ะไหนจะค่าตัวค่าอะไรต่างๆมากมายอ่ะ คือผมไม่เชื่อแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทนายเหล่านั้นทำไมเขาต้องพูดว่าเขาทำฟรีไม่คิดเงินก็ไม่รู้นะต้องไปถามเขาดูมันแปลกๆอ่ะผมไม่เชื่อหรอก ผมเชื่อว่าใครที่ไปยุ่งเกี่ยวกับนายชัยพลต้องได้เงินได้ทองพอสมควรอ่ะแต่ว่าการจ่ายเงินจ่ายอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีหลักฐานหรือเปล่าหรือไปจ่ายกันในรูปแบบไหนยังไงส่วนตัวผมไม่เชื่อนะมีคนถามมาเยอะเรื่องนี้ นะครับ นะครับ คดีสหกรณ์คลองจันทน์มันต้องมีเลสไนเพราะใครก็ไม่สามารถ อะไรวะ คืองี้คดีคลองจันทน์เนี่ยผมก็มีส่วนรับผิดชอบนะเพราะผมเป็นทนายความของสหกรณ์ใหญ่แห่งหนึ่งนะฮะเป็นสหกรณ์ของ หน่วยงานของรัฐก็ฟ้องสหกรณ์คลองจันทน์ อยู่ที่ศาลแพ่งศาลธัญญะ ศาลนครปฐมโอ้โหฟ้องหลายคดีผมฟ้องสหกรณ์คลองจันทน์ผมก็รู้เรื่องดีนะแล้วก็เป็นทนายความในคดีฟื้นฟูกิจการด้วยเป็นหัวหน้าคณะทนายคดีคัดค้านแผนฟื้นฟูด้วย ตอนที่สหกรณ์คลองจันทน์เนี่ยนะมีการฟื้นฟูกิจการเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนคัดค้านเนี่ย เป็นทนายความที่เข้าไปคัดค้านในตอนที่คลองจันทน์ฟื้นฟูกิจการผมบอกมันไปไม่รอดหรอก เพราะหนี้สินมันเยอะเป็นหมื่นๆล้านรายได้มันน้อยผมคัดค้านสหกรณ์คลองจันทน์ในการฟื้นฟูกิจการเนี่ยผมอยากให้ล้มละลายไปเลย นะครับ นะครับตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าผมเป็นทนายความ ของสหกรณ์ยักษ์ใหญ่อยู่สองสหกรณ์ก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะเป็นสหกรณ์หน่วยงานของรัฐเป็นสหกรณ์ยักษ์ใหญ่ ผมคัดค้านการฟื้นฟูกิจการของคลองจันทน์ผมมองว่ามันดูมันน่าจะต้องล้มละลายไปแต่ก็ปรากฏว่าศาลท่านเมตตา รับเข้าไปฟื้นฟูกิจการสุดท้ายสหกรณ์ก็ไปไม่รอดก็ต้องยกเลิกการฟื้นฟู เนี่ยยกเลิกการฟื้นฟูกิจการไปแล้ว และตอนนี้ก็โอ้โหคนที่ได้รับความเดือดร้อนเยอะ เสียหายเยอะส่วนใหญ่เป็นคนแก่คนเฒ่าคนที่เกษียณอายุราชการรัฐวิสาหกิจเอาเงินคนละ5 ล้าน10 ล้านไปฝากกินดอกเบี้ยก็คิดว่าดอกเบี้ยสูงร้อยละ 4ร้อยละ 5สุดท้ายเป็นไง นะผู้บริหารดันไปคดโกง เอาเงินออกไปทำบุญมั่งทำนู่นทำนี่อะไรนอกวัตถุประสงค์ผู้บริหารตอนนี้ก็อยู่ในคุกในตารางอยู่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เลวร้ายมากของระบบสหกรณ์เป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่ สหกรณ์คลองจันทน์เป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียนขึ้นอยู่กับ นะอยู่ในสังกัดก็คือชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทย คือการล่มสลายของสหกรณ์คลองจันทน์เนี่ยผมติดตามคดีมาตลอดทุกวันนี้ยังทำคดีอยู่ เป็นทนายความที่ว่าความคดีนี้โดยตรงเลย นะครับนะเป็นทนายความที่ว่าความ นะในคดีธรรมชโยด้วยที่เอาเงินบริจาคไปอะไรผมเป็นคนว่าความนะฟ้องเพื่อเอาเงินคืนอะไรทั้งหมดนะครับ เป็นทนายความเลยอยากจะเล่าให้ฟังว่า คือระบบสหกรณ์เนี่ยเป็นระบบที่ดีวัตถุประสงค์ของสหกรณ์เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับ นะตั้งขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือ ตัวเองและช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกด้วยกันมีเจตนาอยู่แค่นี้ นะเป็นสถาบันเขาเรียกอะไรเป็นธนาคารชุมชนไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์ทุกคนก็เอาเงิน มาถือหุ้น นะครับนะที่เขาเรียกว่าทุนเรือนหุ้นอีกส่วนหนึ่งก็เอาเงินมาฝาก เป็นออมทรัพย์ประจำสัจจะอะไรก็ว่าไปฌาปนกิจก็ว่าไป แล้วก็ช่วยเหลือสมาชิกด้วยกันวัตถุประสงค์มีแค่นี้ นะไม่ต้องไปพึ่งพาระบบธนาคารพาณิชย์ ถึงแม้จะมี แบล็คลิสต์บัญชีดำเครดิตบูโรก็สามารถกู้เงินสหกรณ์ได้เป็นการช่วยเหลือกันระหว่างสมาชิกเศรษฐกิจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเจตนารมณ์ของสหกรณ์เนี่ยหรือ cooperative เนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่ปรากฏว่าการเลือกตั้งคณะกรรมการเนี่ยมันมาจากการเลือกตั้งเพราะนั้นก็ต้องมีการหาเสียงอะไรต่างๆก็เอาพวกสมาชิกด้วยกันเนี่ยที่ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นคณะกรรมการสหกรณ์ นะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการดำเนินการ นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 2-3 คนเป็นคณะกรรมการดำเนินการ คณะกรรมการดำเนินการทั้งหมดตามกฎหมายถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ15คนตามพรบสหกรณ์ มันก็ต้องมีการเลือกตั้งคราวนี้ก็เลือกตั้งจากสมาชิกเนี่ยมาเป็นคนบริหารเงินเป็นหมื่นๆล้านอย่างของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นมีเงินเป็นหมื่นๆล้าน ก็เลือกสมาชิกด้วยกันมาเป็นผู้บริหารทำไปทำมาเนี่ย มันเกิดการทุจริตคดโกงขึ้นไปเอาเงินไปใช้นอกวัตถุประสงค์จึงทำให้เงินหายออกไปจากระบบเป็นหมื่นๆล้านจนเป็นที่มาของสหกรณ์ล้ม จริงๆระบบสหกรณ์เป็นระบบที่ดีผมเป็นวิทยากรของสันนิบาตสหกรณ์มาเป็น10 ปี นะครับ นะเป็นมานานเลยครับเป็นวิทยากรสอนกฎหมาย สอนเรื่องความเสี่ยงนะสอนเรื่องทวงหนี้สอนเรื่องกฎหมายนิติกรรมสัญญาเรื่องทุจริตเรื่องแรงงานเรื่องสินเชื่อเนี่ยสอนมา10 กว่าปีนะคนในวงการสหกรณ์เนี่ยรู้จักผมดีบอกอาจารย์เดชาแล้วก็รู้ดีเลยเป็นวิทยากรฝึกอบรมมานาน นะครับเพราะฉะนั้นสหกรณ์ไหนนะครับที่ดูแล้วมันจะเจ๊งจะล้มเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยบอกผมเลยนะครับ ผมจะแจ้งนายทะเบียนกรมส่งเสริมเลยหรือว่าอันไหนเนี่ย ดูท่าทางแจ้งนายทะเบียนกรมส่งเสริมแล้วมันไม่ work ไม่มีความคืบหน้าก็มาออกรายการประจานให้เลยครับติดตามความคืบหน้าให้ที่เพจทนายคลายทุกข์เลย นะครับมาได้เลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับเงินมันหายไปหมดเลยเป็นหมื่นๆล้านสมาชิกตายกันทั้งเป็นคนแก่ๆเฒ่าๆพวกเกษียณทั้งนั้น อันนี้ก็เล่าให้ฟังเรื่องสหกรณ์คลองจั่นในฐานะที่เป็นทนายความตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ นะ สำนวนเอกสารต่างๆเต็มสำนักงานไปหมดคดีสหกรณ์คลองจั่น นะ นะครับ คดีอาผะที่เชียงใหม่ นะคดีอาผะที่เชียงใหม่ที่โดนกล่าวหาว่า นะลักพาตัวเด็กอายุไม่เกิน9 ขวบเนี่ยลักพาตัวเด็กอายุไม่เกิน15เห็นได้มีการซัดทอดบุคคลอื่นอีก 2-3 คน นะ ก็ดูกันต่อไปคดีนี้จะเอาผิดใครได้บ้างนะคำซัดทอด ผมได้อธิบายข้อกฎหมายไปแล้วว่า คำซัดทอดจะรับฟังลงโทษ จำเลยหรือผู้ต้องหาได้ต้องเป็นกรณีที่ว่าคนที่ซัดทอดยอมรับผิด แต่ซัดทอดว่ามีบุคคลอื่นร่วมกระทำความผิดด้วยอย่างเงี้ยคำซัดทอดรับฟังประกอบพยานหลักฐานโจทย์ได้ แต่ถ้าเกิดอาผาบอกว่ากูไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำเหมือนกับใครบางคนแถวบ้านกกอกผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำถ้าบอกว่าผมไม่ได้ทำแต่คนอื่นทำแบบเนี้ยคำซัดทอดรับฟังไม่ได้ นี่หลักกฎหมายง่ายๆ แต่ถ้าอาผะกูทำกูเป็นคนเอาน้องจีน่าไปเองไปวางไว้หน้าถ้ำเองแต่กูไม่ได้ทำคนเดียวมีคนใช้กูทำถ้าแบบเนี้ยรับฟังได้เพราะ ไม่ใช่เป็นการปัดความรับผิดคือตัวเองยอมรับผิดแล้วแต่ บอกเจ้าที่ตำรวจว่าเฮ้ยนอกจากกูแล้วยังมีคนอื่นด้วย นะมีญาติพี่น้องมีญาติของ ครอบครัวจีน่าด้วยเป็นคนสั่งให้กูทำนะตัวเองยอมรับผิดแล้ว นะไม่ได้ปัดความรับผิดตัวเองไม่ได้ประโยชน์เลยแต่เจ้าที่ตำรวจ